โอเคต้องกราบสวัสดีพี่พ้องน้องเพื่อนชาวเหวนกับเหลงทุกคนนะครับนะครับนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้เราก็ยังอยู่ท่ามกลางในป่านะครับที่ร้านช่างบอยนะฮะบอยตัวแสบเช่นเดิมนะครับวันนี้จะเป็นสายเบนซินแล้วจะไปดูอีกหนึ่งลำ ที่บรรทุกอะไหล่ของแท้ทั้งนั้นเลยแล้วก็จะแทบจะไม่ค่อยเห็นนะเอามาแต่งเอามาอะไรก็เลยดูแปลกหูแปลกตาแล้วก็สวยลงตัวด้วยก็เลยพาลูกๆมาดูนะครับผม Mazda สอง สองพันสิบนี่ ด้านหลังเราแล้วอ่านี่นะเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวคันนี้นะฮะโดยช่างบอยเช่นเดิมนะครับเจ้าของรถไม่ว่างนะฮะก็เลยให้นายช่างเราจัดให้ บอกเลยคันนี้ แท้แท้เกือบทั้งคันเลยอ่ะจะบอกให้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยโอเคพร้อมยังถ้าพร้อมเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วก็ไปพบกับช่างบอยเช่นเดิมนะครับผมไปจุกรู อ่าโอเคลูกๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตัวรถแล้วนะฮะให้ดู fitment นะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่กันทีละจุดกันเลยดีกว่ากับช่างบอยเช่นเดิมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเราอาทิตย์นี้เราก็ยังอยู่กันร้านของช่างบอยตัวแสบเช่นเดิมนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นำเสนอคันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาด้าสอง
อ่า
ปีสองพันสิบ
ตอนนี้ก็น้อยนะฮะที่เอามาแต่งมาอะไรกัน
ใช่ครับคนเอ่อเจ้าของเขาเขาชอบ ต้องใจถึงด้วยนะเพราะว่ารถแบบนี้มันหาอะไรแต่งยากหรือไม่มีเลย
อืม โอเคลูกๆไปเดี๋ยวเราไปไล่กันทีละจุดเริ่มตั้งแต่ล้อเลยครับผม
ล้อตัวนี้มันเป็นเอ่อ ซี ยี่แปด ตัวญี่ปุ่นเลยนะครับกว้างเจ็ด อ่าล้อแท้เลย สี่ล้อครับบวกกับเอ็นเลสตรงนี้นะครับตัวนี้จะหายากหน่อยก็ต้องมาล้าง
นี่
ใหม่แล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่
อ่ะฮะเพราะ
เพราะว่าทุกครั้งที่ว่าลูกค้าจะซื้อของมา ถ้าเป็นมือสอง
ครับ
ก็คือเราจะต้องมา มาเคลียร์ก่อนแล้วเคลียร์ใส่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะได้ใช้ยาวๆ
เพราะมันมือสองนะฮะแต่ว่าเป็นของแท้นะช่างบอยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ล้อแม็กนี่ก็จากเอกการยางใช่ไหม
หายาก ใช่ครับ
เฉพาะชุดหน้าก็โดนไป
<laughs>
แสนกว่ากับสองแสนแล้วมั้ง
เออไม่รู้เหมือนกันครับ
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
อ๋อโอเคครับ
ใช่สองหมื่นสองหมื่น
เมียเขาจะรู้เปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เราไม่รู้ครับ
ใช่ครับแล้วก็สเต็ปยางนะครับสองศูนย์ห้าทับห้าศูนย์ขอบสิบห้านะลูกๆแล้วตรงนี้โหลดหน้าเท่าไหร่ได้ช่างบอย
ไม่แน่ใจเหมือนกันตาม fitment นะครับ
วัดกับมือกันแล้วกันหนึ่งนิ้วยังเหลือนะ
ใช่ครับ อ่า
นี่
โช้คจะเป็นโช้คแก๊ป
อ๋อ
อ่าแก๊ปสีต้นเลยหน้าหลัง
นี่ชุดหน้าตรงนี้หมดไปแล้วก็พวกกระจกก็เป็น half sphere ทั่วไปนะฮะ
งานก็ แท้เหมือนกันครับยอมลงทุนเอาแป้นเดิมมาเหลาครับ
อือหือ
เพราะว่ามันจะได้เข้าทรง
ใช่ครับนี่แล้วก็มีซันรูฟข้างบนหลังคาหน่อยหนึ่งนะฮะ
อ่า สรุปนี่ของตัวสามครับ
อ๋อ
หน้าสามเอามาทั้งหลังคาเลยนะครับ
เอาทั้งชุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ไม่ได้ผ่านะไม่ได้ไม่ได้ผ่าอย่างนี้แล้วแปะคือผ่าทั้งบานเลยเอาเอาหมุดเอาเลาะตามหมุดอะ
อ๋อ ครับ
ออกแล้วก็ประกอบแล้วก็เย็บหมุดเดิมเลย
แบบนี้มันจบกว่านะฮะ
จบสุดๆเลย
แล้วก็มัน เหมือนรถแบบเดิมๆเลยพูดถึง
ใช่ครับ
นี่เปิดโชว์หน่อยได้ไหมครับผม
เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนอันนี้มันจะ นี่คือยก
อ่า
ยกครับ อ่าแล้วถ้าสไลด์อ่ะ
นี
นี่
่
ระบบใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างครับ
นี่หล่อๆเลยนะฮะ
ใช่ครับขี่ฟินๆเลย
ใช่ครับ
เด็กชอบแบบนี้
โผล่รับลมนะฮะ
ใช่ครับ
คันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเน้นของแท้แล้วก็หาอะไรที่ว่าเกือบตรงรุ่นของ Mazda ดีกว่านะแบบนี้จบกว่านะช่างบอยนะ
จบแน่นอนครับผม
นี่โอเคสรุปประมาณนี้นะลูกๆชุดหลังครับผม
ชุดหลังนี้ขยายจานครับขยายจานกับชุดเบรกก็เป็นของอาร์ติกครับ
นี่นะ
อ่า มาแปลงใส่จานมันจะโตกว่า แล้วก็เซาะร่อง อ่า
สวยๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช้งานอะไรก็หนึบปกติเลย
ใช่ครับนี่นี่นี่ยุให้ใส่ปั๊มแต่งอยู่ ใส่ปั๊มแต่งอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> ใช่จะได้เข้ากับด้านหน้านะ
ใช่ครับผม
จะได้ลงตัวดี
ใช่ครับ
แล้วก็สเต็ปยางนะฮะ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ ขอบ สิบห้า เช่นเดิมนะฮะ
ใช่ครับผม
นี่ผมไม่ดู fitment ว่าเท่าไหร่ สองนิ้วนะฮะ ยังหน่อยๆ เหลืออยู่นิดหน่อย ก็ตีเป็นสองนิ้วแล้วกันนะ ช่างบอยนะ
ใช่ครับ
นี่
แล้วก็ข้างหลังก็มีท่อคากิโมโตะครับ
นี่นะ
ของแท้ญี่ปุ่นเหมือนกัน Japan เน้น Japan หมดเลยอันนี้ไม่รู้คิดอะไรกับญี่ปุ่นหรือเปล่า
<laughs> น่ารักอะญี่ปุ่นอะ
อ้าวแน่นอนอ่ะ
เลยอะ ตรงนี้กี่นิ้วครับผม
เอ่อท่อสองนิ้วครับ
สองนิ้วซัดยาวไปเลยนะฮะ
ใช่ครับมันเกียวโต้ด้วย
ด้านในอะช่างบอยมีอะไรมั่ง
ข้างหลังรถก็
แอบแต่แนบ
แท้เหมือนกันครับยางอะไรแท้เหมือนกันครับดูจากเพจได้เลย
ขนาดล้อสเป้นะฮะ
ใช่ครับน่าดูตามเพจได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นงานญี่ปุ่นหมดเลยหายากด้วย
โอ้ ใช่ครับ อยู่ด้านในนะลูกๆหนู
ใช่ครับแล้วก็แม่แรง
อ๋อ
แม่แรงตัวนอก มันจะเป็นแม่แรงตัวนอกครับมันจะเป็นอลูมิเนียมเห็นไหม
นี่
เจ้าของไปหามาได้นี่ก็ก็เก่งเหมือนกันนะเจ้าของเจ้าของว่าง
อ๋อ โอ้ ช่างหาอีกเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบบุ่มเดียวจบเราก็สะสมทีละนิดทีละนิดนะเจ้าของรถ
ใช่ครับเพราะว่าเจ้าเจ้าของก็ซื้อมาสะสมสะสมมาแล้วก็หาเวลาเข้ามาทำ
อืม
ครับ
เอาแบบแท้แล้วจบครั้งเดียวดีกว่านะ
ใช่ใส่แล้วใส่แล้วมันฟินดี
ยาวๆใช่ครับ
ของแท้
แล้วก็ย้ายแบตเตอรี่นะครับผมไว้ด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในห้องเครื่องว่ามีอะไรมั่ง ประมาณนี้นะ
อันนี้
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
อะไรเอ่ย
เจ้าของ ว่างเกินครับ ที่สูบลม
<laughs> นี่
เทนะครับมาด้าด้วย
โอ้โห
เห็นไหมครับครบเซตเลย
รอบนอกกับภายในด้านหลังก็ประมาณนี้นะลูกๆเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันอีกโอเคไปกันเลยโอเคจัดกันเลยเรา
พวงมาลัยเห็นไหมครับแท้นะครับญี่ปุ่นหายากแล้วนะครับดูจากแป้นแต่สภาพดู
โอ้
โคตรเจ๋มอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็คอของวอล์กเบลตรงรุ่นมาด้าเลย
นี่นะฮะ
อ่าครับผมแล้วก็
ไม่ก็ใช้ได้ตามปกติหมดนะฮะ
ใช่ครับมันตัวนอกหมดมันจะเช็คได้หมดเลย
เช็คได้ครบเซตเลยนะ
ใช่ครับคาร์บอน
ครับผม
อันนี้น้องชายผมเองท็อปครับ
นี่
อ่า
ที่เราเคยไปถ่ายที่ร้านแล้วนะครับผม
<laughs> ใช่ครับถ้าเป็นคาร์บอนนี่ท็อปคาร์บหมดเลยครับ
นี่งานกิ๊บๆเลยนะฮะ
ใช่ครับยันซุ้มล้อเลยซุ้มล้อก็หุ้มครับ
โอ้โหสุดจริงๆเลย
แค่บอกถ้าไม่ทำให้ผมก็บังคับครับ
<laughs>
บอกทำให้หน่อย
โอ้
ใช่ครับแล้วก็จอตัวนี้จะเป็นตัวนอกนะครับ
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
แน่เห็นไหมภาษาญี่ปุ่นเลย
นี่
ไม่มีภาษาไทยอ่ะ
ใช่ครับผม
เวลาใช้งานก็ต้องลำบากหน่อย
ลำบากอีกแล้วแปลอีกแล้ว
อ่าพวกเซตดีกับไอ้นี้ก็เขาก็เบิกมาแท้เหมือนกันครับแท้หมดครับก็จะเน้นแท้หมดคันนี้แล้วก็มีตัวออโต้ไฟหน้า
แท้เหมือนกันนะฮะ ครับผม
อ่าก็คือไฟหน้าอัตโนมัติ
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้เห็นว่าห้าสิบคู่ในโลกติดตั้งนี้โอ้โห ผมบอกตรงนะครับจึงเลยครับ
ซึ้งเลยใช่ไหมครับ
จึงครับไม่ใช่อะไรครับกลัวทำของเขาพัง
<laughs>
เป็นรางไฟฟ้าตัวนอกได้หมดเลยเนี่ยปรับได้เลยเลื่อนได้เลย
อ่า
อ่า
นี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ก็ครบเซตติดตั้งโดยช่างบอยเช่นเดิมนะ
ใช่ครับมีเบาะข้างหลัง
ด้านหลังไปไปไปลูกๆไปไปไป
ทำสไตล์ทรง ไอแปด
อ๋อ
เพราะว่าอ่าเวลาใช้งานจริงๆอ่ะ
ครับ
เขาจะใช้เบาะอีกคู่หนึ่งที่เป็นเบาะเบาะเบาะไอ้
อ๋อ
ไอแปด นะครับ
อ่ะฮะ
หายากแล้วครับก็ต้องรักษาสภาพเบาะไว้
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปีกล้มอะไรพังนี่ก็คือมันจะหลังมันเป็นคาร์บอนด้วย
เสียดายเลยนะฮะ
ใช่ครับ
สวยๆเลยกิ๊บๆเลย
อ่า
ก็ภายในประมาณนี้นะลูกๆเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรมั่งนะครับป้าครับผมช่างบอยจัดหน่อยไล่ตั้งแต่หม้อน้ำเลยก็ได้เรา
หม้อน้ำบางมดครับแต่นี่นี่ลูกค้าเขาสั่งมาเอง
อ๋อ
อ่าพร้อมกับบังลมนะครับแต่ว่าสั่งมาเกือบปีแล้วไม่ได้ติดตั้งเพราะว่าวันนั้นก่อนที่ว่าเขาจะเข้ามาให้ผมติดตั้งอ่ะเขาจะให้ผม
ครับ
ย้ายเบ็ดด้วย
อืม
อ่าแล้วก็ทำท่อกรองด้วย
ครับ
เอ่อสรุปแล้วไอ้โปรเจกต์นั้นอ่ะ ล้มเลิกทำทั้งคันเลย
<laughs> โอเคมาชิ้นใหญ่กันอีกท่อไอดีฮะ
อ่า ไอดีนี่ของบางมดครับเดียดี
นี่
เอ่อส่งเครื่องขึ้นไปทำเลย มันแกจะมีเครื่องอีกลูกนึง
อ๋อ ครับ
อ่าเพราะว่ามันไม่มีของแต่ง
ครับ
มันก็ต้องสร้าง
อืม
พอสร้างถึงอ่ะไอ้บ้านเราอ่ะมันจะไม่ค่อยมีแบบ ซี เอ็น ซี อะไรแบบว่าที่ว่ารอบเร็วให้เราได้ทำใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่มีบ้านเรา
อ่ามันมันจะเครื่องมือไม่พร้อมบ้านเราอ่ะอ่าส่งไปทำอยู่สี่รอบ
ครับ
กว่าจะได้ลงตัว รอบแรกมาติดไดชาร์จ
ครับ
รอบสองมาสูงเกินพอสูงเกินสองไปแก้อีกรอบที่รอบที่สามสี่นี่รอบที่สี่
อืม ครับ กว่าจะลงตัวนะ
ใช่ครับเหนื่อยเลย
แต่ว่าก็เหมือนเป็นต้นแบบให้คันอื่นด้วยนะถ้าพูดถึง
ใช่ครับเพราะว่าพอบอกสองเครื่องไปเขาก็เขาก็ได้งานอื่นไปด้วยเลย
ใช่
ใช่ครับผมอ่า
ก็เพราะคันนี้ด้วยนะถ้าพูดถึง
<laughs> มีพวก fitting เป็นของ เอช วาย บี หมด
<laughs> นี่ fitting ก็ทุกจุดเลยอ่า
เลย ทุกจุดเลยเป็น เอช วาย บี หมดเลย
นี่สีแดงนะฮะนี่
อ่าโทนแดงดำ
เดี๋ยวผมให้ดูนะลูกๆทุกจุดเลยไม่ใช่เกือบทุกจุด
ใช่ครับอ่าส่วนหม้อน้ำเนี่ยคือกระบังลมอ่ะ
นู่น ครับ
รอบแรกที่มามันเป็นมีเนียมแบบปกติทุกเหมือนที่ว่าเขาใส่กันนะนะ
อ่ะฮะ
ผมดูแล้วพอใส่ไปมันไม่สวย
อ๋อ
สร้างใหม่ให้เลยเป็นสเตนเลสด้านรับกับพัดลมอเมร่าโมเลน่านี่ก็ของไดชาร์จเนี่ยมันอยู่บน
อ่ะฮะ
ถ้าไปใส่เดิมมันก็ไม่สวยก็เลยสั่งให้เขา ซี เอ็น ซี ใหม่อันนี้ก็คือยังเหลือเก็บหม้อลมเบรก
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยชุดเบรกเพราะว่ากำลังวางแนวอยู่ว่าจะเอาแบบไหนมาทำเพราะอันนี้มันมันแบบเดิมมันไม่สวย
จะเอาแบบไหนดีอะ ใช่ใช่มันมันดูเก้งๆกังๆไหมนะ
ใช่ครับเพราะท่อกรองอากาศเนี่ยก็คือของผมนี่ส่วนมากทุกคันผมจะทำห้องกั้นหมด
อ๋อ
อ่าเพราะว่าถ้าทำเป็นโล่งๆเลยอ่ะก็คือถ้าเป็นออโต้อ่ะ
ครับ
มัน รอบต้นมันจะยาน
ใช่ไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เราไม่ทำห้องกักอากาศข้างในของมันอ่ะก็คือมันจะยานไปเลย
อืม
มันเวลาต่อเกียร์เหมือนกับเราจะ kick down มันจะ
โอ
กดคันเร่งลึก
้
ใช่ครับ
อืม
กดคันเร่งลึก
แล้วก็นี่พวกแผ่นเพจก็ของทางร้านนะครับผม
ใช่ครับอันนี้สั่งตัดสั่งตัดอ่า
นี่ แล้วที่คอยตรงนี้นะฮะ
คอยเป็นคอยเคครับอ่าเจ้าของอยากใส่คอยเคผมก็จัดให้แต่ว่า
ฮะ
เจ้าของชอบล้างรถ
อืม
แต่ว่ารถทุกคันอ่ะที่ผมมาใส่กับผมนะครับผมก็จะทำแบบ กึ่งบูทรีเทนเนี่ย
นี่
ใส่ให้เพื่อที่ว่ากันน้ำมันคนที่มียางครับ คุณล้างรถได้หรือขี่ตากฝนลุยน้ำได้โดยที่น้ำไม่เข้า
อ่
อ่า
ก็ถ้าพูดถึงทำรองรับการ service แล้วก็การล้างซ่อมบำรุงอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็คานหน้าของของมาสด้าที่จริงมันจะเป็นพลาสติกยาวเลย
ครับผม
ครอบครอบยาวนี้เลย
อ่าอ่าใช่ใช่
มันจะมองไม่เห็น
ครับ
อ่ามันจะไม่ที่มันดูโล่งเพราะว่าเรามาทำคานหน้าเป็นสเตนเลสใหม่หมดเลยคือสร้างคานหน้าใหม่หมดเลยคือทั้งชุดเลยตอนนี้กำลังมีแผนว่าจะเพิ่ม
อืม อ๋
ออยเครื่อง
อ
header นี่ก็จะเป็นของ เจ ที ซี ครับแต่ว่าต้องมาพันผ้ากันความร้อนไทเทเนียม
นี่
เพราะว่าส่วนมากอ่ะ head ที่มันเป็นสเตนเลสเอาใช้นานๆอ่ะ
ครับ
มันจะดำหรือคล้ำเนี่ยมันจะเป็นดูมันดูไม่ค่อยสดใส
เราเก็บทุกจุดแต่พูดถึงนะ
ก็คือใช่ครับมันจะได้ดูแบบเอ่อสีไหนก็สีนั้นเลย
อ่ะฮะ
มันจะได้ดูแบบสะอาดตา
ดูโหดๆไปในตัวเลยอ่ะ
ใช่ครับโหดมากก็สีเนี่ย
นี่แล้วก็นี่ตุ๊กตุนที่วัดน้ำมันเครื่อง
เจ้าของหามาหามาใส่
นี่ ช่างหามาอีกนะ
เจ้าของชอบของเล่น
นี่ถ้าเด็ดไปนี่หาไม่เจอเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็คือกำลังพยายามไล่มาสมบูรณ์ที่สุด
<laughs> อืม
ตอนนี้ก็เรื่องเกียร์นี่ก็เปลี่ยนอัตราทดไปแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือผมไล่เปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วก็ เช็คระบบส่งกำลังมาแล้วก็คือให้มันรับกับชุดแรง
อืม
torque ได้ดีขึ้น
ครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าพอเราทำมันปุ๊บอ่ามันก็ต้องมีแบบเพราะไอดีมันโล่ง
ใช่ครับ
ท่อโล่งไอดีโล่งไล่ท่อแล้วก็มันดีขึ้นมาหน่อยนึงอ่าทีนี้เราก็ต้องไปไล่กำลังเฟืองพวกอัตราทดแล้ว
อ่ะฮะ
อ่าก็คือคือคือเปลี่ยนเปลี่ยนของสามมาใส่
ใช่ คราวนี้ก็อยู่ที่สูตรของช่างบอยแล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าจะไล่อะไรยังไงต่อ เพราะว่าเจ้าของรถคันนี้เขาต้องการแบบขับ smooth ไม่ได้กระชากโคกหักอะไรมากมายนะ
แต่ก็ แล้วก็แรงในระดับหนึ่ง
อ่ะฮะ
อ่าในสไตล์เดิมๆ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
นี่แล้วก็งานพวกเชื่อมท่อ ท่อแอร์ท่ออะไรก็จบที่ร้านนี้ พูดถึงจบที่ร้านนี้หมดนะถ้าพูดถึง
ใช่ครับโปรเจกต์หน้า เจ้าของเกินไปแล้วก็คือจะมีก็คือแอบไว้ข้างในเลย
อ๋อ
พวกแป๊บเบรกเนี่ยทุกอย่างก็คือจะไม่มีแล้ว
ครับ จะโล่งกว่านี้อีก
จะโล่งกว่านี้ครับ
อืม
อ่าจะจะชัดกว่านี้
เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ไปก่อนนะลูกๆนะ
สีของเครื่องตอนนั้นก็คือ ซี เอส อาร์ กำลังออกมามันสวยเลยสีเขียว
อ๋อโตโยต้า ใช่ใช่
ใช่ครับอ่าเจ้าของก็เลยอยากได้สีนั้นก็เลยจัดสีนั้นให้เลย
ตามคำขอ
แล้วก็ที่สำคัญครับ
ครับ
นี่ครับที่ผมบอก
นี่คาร์บอนเห็นไหมลูกๆ no
บางคนซุ้มล้อก็เป็นคาร์บอนครับ งานท็อปคาร์เหมือนกัน
ยัง ยังหุ้มอยู่เลยดูดิ
ใช่ครับสองข้างเลยก็คือเก็บเก็บทุกรายละเอียด
โอ้โห ก็โดยรวมของคันนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมช่างบอย
ใช่ครับ
อ่า โอเคนะลูกๆ เดี๋ยวถ้า up step อะไรยังไงเพิ่มเติมคันนี้เดี๋ยวโกเหลงมาจัดให้อีกนะครับผม โอเค วันนี้ช่างบอยฝากร้านหน่อยครับผม
ครับอ่าร้านผมก็อยู่ป่าคอกนะครับซอยยามูนะครับถ้าไม่ถ้ามาไม่เจอ
ครับ
ก็หรือมาไม่ถูกโทรหาผมก็ได้ครับศูนย์แปดห้าเก้าสองสองแปดศูนย์สองแปด
ครับ
อ่าหรือว่าก็มาตามอ่า Google Map
อ่าฮะ
ก็จะเป็นร้าน Boy Automotive
อ่า
อ่าจะพาถึงร้านเลยอ่าหรือถ้าติดต่อผมทาง Facebook ก็บอยตัวแสบ
โอเคนะครับ
อ่าหรือว่าบางคนบอกว่าเอ้ยเออพี่ทำแต่รถแต่งหรือเปล่าไม่ใช่ครับรถเดิมก็ทำครับ
อืม
ทำหมดทุกอย่างจะปรึกษาก่อนหรือว่ามาประเมินราคาก่อนได้ครับผมไม่ได้คิดตังค์เรื่องประเมินราคานะครับก็คือประเมินปุ๊บแล้วก็
อ่า
สรุปค่าใช้จ่ายให้ส่วนจะทำไม่ทำก็อันนั้นอยู่ที่ลูกค้าครับผมไม่ได้ซีเรียสใช่ครับผม
ครับ อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปกันแล้วครับผมกับ Mazda สองอะไหล่แท้ญี่ปุ่นลูกๆจุ๊กรู อ่าโอเคลูกๆเดี๋ยวคันนี้มาฟังเสียงท่อกันหน่อย นี่ หล่อๆนิ่มๆเลยนะครับผม เงียบๆพอหรือเปล่า อ่า เงียบอยู่นะไม่ได้ยินอะไรเลย หล่อๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับลูกๆเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ Mazda สองนะครับตัว สองพันสิบ แต่งสไตล์แนวหยุ่นนะฮะอะไหล่แท้ทั้งคันเผื่อเป็นแนวทางให้ลูกๆที่กำลังขับตัวนี้อยู่พอดีนะครับเพื่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราผมลงคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมแล้วก็ฝาก เฟสบุ๊ค ส่วนตัวของผมด้วยนะครับปรัชญาสุวรรณะแล้วก็แฟนเพจ Facebook Take Over Design For Me กันด้วยนะครับแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เพิ่งเล่นเลยนะครับ TikTok นะครับ แอล อี เอ็น จี หนึ่งสองศูนย์สอง ฝากกันไว้ด้วยครับ ลากันไปแล้วแต่สำหรับอาทิตย์หน้าเราก็ยังอยู่กันร้านของช่างบอยตัวแสบเช่นเดิมนะครับ ฝากกันไว้ด้วยไปแล้วยูฮู